ส่วนมีจากที่สกลนคร มาเรื่องของ ที่ลักพาตัวเด็ก5 ขวบใช่ไหม
ค่ะ
เหตุผลเพื่ออยากจะขอคืนดีกับแม่เด็ก
ใช่ แต่ว่าเงื่อนไขก็คือเนี่ยเอาตัวลูกไปแม่ต้องมาแต่มาคนเดียวด้วยนะแล้วเดี๋ยวจะคืนลูกกลับไป
เท่ากับผู้ชายคนที่เอาตัวเด็กไปเนี่ยที่กำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ใช่พ่อเด็กนะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ
มาติดพัน แล้วก็มาทำอย่างนี้เดี๋ยวท่านดูเรื่องนี้ก่อนนะครับเอาเจนไปเรื่องนี้ก่อน
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะผู้สื่อข่าวก็ไปที่บ้านของน้องพัดค่ะเด็ก5ขวบที่ถูกลักพาตัวไปนะคะก็พบว่าเนี่ยชาวบ้านมารวมกลุ่มกันแล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวซึ่งครอบครัวเนี่ยก็ติดตามข่าวอยู่ตลอดทั้งวันค่ะ เมื่อเช้าที่ผ่านมาแม่ของน้องเนี่ยเดินทางไปที่สกลนครพร้อมกับตำรวจสภ.น้ำพองด้วยเพื่อที่จะไปเจอกับเนี่ยผู้ชายที่ลักพาตัวลูกชายไปแต่ก็ยังไม่เจอนะคะทั้งคนที่ลักพาตัวไปแล้วก็ไม่เจอลูกชายด้วย
คืออย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เรื่องของเรื่องอ่ะแม่ใจไม่ดีเพราะลูกหาย มันมีผู้ชายที่มาจีบแม่เนี่ย ปรากฏว่า มาเอาลูกเขาไปตอนที่เด็กเดินอยู่แถวๆบ้านที่น้ำพองขอนแก่นเอาขึ้นรถวีโก้ไปเลย จากนั้น3 ทุ่มก็โทรกลับมาหาแม่เด็ก บอกให้มารับลูกชายกลับ แม่เขาไปปรึกษาตำรวจตำรวจบอกแม่ไม่ต้องไปเพราะเดี๋ยวมันจะลักพาตัวแม่ไปคน ตำรวจก็ไปแทน พอไปปรากฏ รู้ตัวไหวตัวทันหนีไป ล่าสุดติดต่อมาอีก บอกให้มารับตัวเด็กที่สกลนคร ตำรวจก็พาแม่เด็กไปที่นัดไม่เจอตัวอีก ไอ้ที่น่าเป็นห่วงคืออะไรรู้ไหม ล่าสุดคนร้ายมาโพสต์เฟซบุ๊กคุณผู้ชมฟังทางนี้ และโพสต์เป็นภาษาอีสาน บอกแปลเป็นภาษากลางเนี่ย ภาษากลางเนี่ยแปลได้ว่า คือถ้าเกิดไม่อยากได้เด็กคืนเดี๋ยวถีบลงน้ำเลย แม่ก็ใจไม่ดี เท่ากับว่าเด็กก็ยังอยู่กับคนร้าย
ค่ะ
เสร็จยังไงตำรวจเขาก็ต้องพยายามไปตามจับ แล้วล่าสุดมาเป็นไง
ล่าสุดช่วงประมาณ 4 โมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะตำรวจคุมตัวได้แล้วค่ะซึ่งผู้ชายที่ลักพาตัวเด็กไปแฟนของแม่เด็กเนี่ยนะคะก็คือคุณสุพงศ์ค่ะคุณสุพงษ์แก้วกิ่งอายุ 22 ปีไปคุมตัวได้ที่บ้านของเพื่อนในเขตเทศบาลวานรนิวาสนะคะ น้องพัดก็อยู่ด้วยเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าน้องพัดปลอดภัยนะคะก็ไม่ได้มีอาการตื่นตระหนกหรือว่าอิดโรยอะไร นายสุพงษ์เนี่ยค่ะก็ให้การกับตำรวจบอกว่าเคยคบกับแม่เด็กนะคะ แล้วตัวเองก็พยายามจะไปง้อขอคืนดีแต่ว่าคุยกันไม่รู้เรื่องง้อไม่สำเร็จ อยากจะเจอเขาก็เลยหาเงื่อนไขค่ะ หาเงื่อนไขโดยการไปลักพาตัวลูกเขามาเนี่ยแล้วก็กลับมาที่อำเภอวานรนิวาสที่สกลนคร
คือไปหลงรักแม่ม่ายว่างั้นเถอะ นะไปหลงรักแม่ม่ายลูกติด ทีนี้ก็ อยากจะขอคืนดีทะเลาะกันก็อยากจะคืนดีกับผู้หญิงผู้หญิงก็ไม่ดีด้วยก็เลยไปลักพาตัวลูกเขา
อืม
เนี่ยต้องไปจับกันเนี่ยเอาเด็กไปนะครับแม่ดีใจมากนะครับแม่ดีใจมากตอนที่ได้เจอลูกนะครับ
ใช่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
คือเราไม่มีลูกอะนะ แต่เห็นอย่างนี้โอ้โหเห็นถึงหัวอกคนมีลูกคุณผู้ชม ได้มาอยู่ในอ้อมกอดเนี่ย
ค่ะ
หอมแบบโอ้โหชื่นใจลูกปลอดภัยอะ
ใช่ค่ะ
อ้าว นี่เรื่องลักพาตัวลูกเข้าไปนะครับ